สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะ สร้างความมั่นใจนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีหายป่วยแล้วครับ เธอได้กลับมาเป็นคนเดิมนะครับ ที่น่ารักสดใส ถ้าไม่มีใครเชื่อแล้วก็เต้นให้ดูซะเลย พร้อมกับทำหน้าทะเลนทะเลนนะครับ ตามสไตล์ของบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีก่อนที่จะรับชมคลิปเต้นทะเลนทะเลนของบุ๋มบิ๋มนะครับ มาดูในส่วนของตารางการแข่งขันดีกว่านะครับ โดยวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับ เวลา สองทุ่มซาเรเย่เจอกับวากิฟแบงค์ครับ โอ้โห เจอทีมหนักเลยนะเนี่ย มารอลุ้นกันนะครับว่าบุ๋มบิ๋มจะได้ลงไหม ถ้าได้ลงอะไรก็ช่าง ขอตบมันๆก็พอนะครับ โอเค ไปดูคลิปเต้นของบุ๋มบิ๋มกันเลยดีกว่าครับ บ๊ายบายล่วงหน้าเลยนะ <laughs> ไว้เจอกันครับ
Mossy.